สวัสดีครับเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำแร็คไม้ใช้เองนะครับ ราคาประหยัดนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะทำเองนะครับ ใช้เอง เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ ดูคลิปนี้นะครับทำเองได้เลยนะครับ สวยด้วยนะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์นะครับ ประกอบด้วยไม้4แผ่นด้วยกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ โดยเพื่อนๆตัดไม้นะครับ แผ่นบนแผ่นล่างในนะครับหมายถึงแผ่นนี้กับแผ่นนี้นะครับ เพื่อนๆ ช่องตัวนี้มันจะเป็นช่องมาตรฐานของแอมทั่วไปนะครับ19 นิ้วนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆตัดอยู่ที่ ตัดแผ่นนี้กับแผ่นนี้นะครับ อยู่ที่ 48.5 เซนนะครับ ช่องนี้นะครับ เวลาเราวางรางแล้วมันจะพอดีนะครับ อันนี้คือรางนะครับ ส่วนความลึกด้านลึกก็ขึ้นอยู่ที่แอมของเพื่อนๆนะครับ แต่ชุดนี้ของผมทำ เพื่อ ใส่ power amp ตัวนี้นะครับ มันสั้นนะครับ มันไม่ยาวนะครับ มันก็ ความลึกก็ 40 เซนก็พอแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆอยากได้ความลึกก็ขึ้นอยู่ที่ power ของเพื่อนๆนะครับ ตัวอย่างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แผ่นข้าง2ข้างนะครับ ผมตัดอยู่ที่ 40 คูณ 40 นะครับ บนล่างนะครับอยู่ที่ 48.5 คูณ 40 เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ความสูงประมาณ 8U นะครับ สำหรับ 1U นะครับ 1U ก็ประมาณ4เซนครึ่งนะครับ 1U นะครับ อันนี้ 8U นะครับก็ประมาณ 36 เซนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ power amp นะครับ power amp switching ได้ 2 ตัวแล้วก็เครื่องปรุงอื่นๆนะครับ พวก EQ พวกคอร์สได้สบายๆนะครับ สำหรับแร็คตัวนี้นะครับก็ เหมาะสำหรับ มินิเครื่องเสียงนะครับ ใช้ในงานอเนกประสงค์ทั่วๆไปก็ผมใช้ไม้อัด นะครับไม้อัดแท้นะครับ ขนาด 15 มิลนะครับ สีก็เป็นสีพ่นอุตสาหกรรมธรรมดานะครับ ผมพ่นรองพื้นไป2รอบนะครับ พอแห้งก็มาทำระเบิดนะครับ ก็ใช้ สีพ่นอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับ ผสมข้นๆนะครับ ใช้กาบอดี้ชูตนะครับพ่นเป็นทำเม็ดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีหูจับนะครับ มีเพจเหล็ก ยึดหน้าแอมนะครับ แล้วก็รางนะครับ เป็นรางนอกนะครับ ตัวนี้ก็มีขายนะครับ สั่งได้ที่ Lazada นะครับ มีขายนะครับ ความยาวก็ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ1เส้น นะครับ แล้วก็มาตัดเอาตาม ที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ตอนช่วงตัดไม้ทำสีนะครับ ไม่ได้ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ลัดขั้นตอนไปหน่อยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือช่วงตรงนี้นะครับ ความกว้างนะครับ มาตรฐานนะครับ ตัดไม้อยู่ที่ 48.5 นะครับ ส่วนความสูงตัวนี้นะครับ40 คูณ 40 นะครับสำหรับ 8U นะครับ ตัวนี้เอามาดูขั้นตอนการประกอบนะครับ ดูว่าเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหนนะครับ มาดูกันนะครับ ครับเมื่อประกอบเสร็จนะครับ ก็จะได้แร็คสวยๆแบบนี้นะครับ ฝีมือเราเองนะครับ ข้างในนะครับ หูจับผมจะใช้ทีนัทนะครับ M5 นะครับ ยึดด้านในนะครับ ให้แข็งแรงเวลายกย้ายนะครับ ส่วนช่องตรงนี้นะครับ เหลือไว้ 3.5 เซนนะครับ ระหว่างจุดนี้มา ถึงรางนะครับ เหลือไว้ 3.5 เซนเผื่อนะครับ เสาอากาศไม่ลอยนะครับ เพื่อนๆ ก็จะได้แร็คสวยๆประมาณนี้นะครับ ฝีมือเราเอง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆ และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ